เป็นเรื่อง
เป็นดราม่าขนาดน้อยตัวนี้เนาะ
เออ
อืมโอ้จะมา
แล้วมาเจ้าสิว่าแนวใด
อ๋อ
นั่นแหละข่อยว่าข่อยปี๊ดขึ้นทันทีได้
เอ้า
และมีอีกหนุ่มคนหนึ่งกะไทยคือกันเพิ่นก็โทรมา
ไทย มีแต่ไทยเนาะ
โอ
เพิ่นก็เว้าว่า
้
อย่ามาพาดพิงถึงข่อย
อืม
ตามที่อัดคลิป
โอ
เจ้าสิอัดคลิปเจ้าสิถ่ายคลิปเจ้าสิหาผัวบ่
้ เอาแล้ว
ก็อย่ามาพาดพิงถึงข่อยข่อยบอกว่าข่อยบ่ได้เอ่ยชื่อเจ้า
อื
โอ้
ข่อยบ่ได้พาดพิงถึงเจ้าเ
ม
โอ้
พราะว่าเจ้าบ่ได้มีมูลค่าปานนั้นที่จะให้ข่อยไปพาดพิงถึงข่อยก็ว่าแนวนี้แหละข่อยก็ใส่ไปเลยสิบ่ให้ข่อยเว้าแนวใดข่อยบ่ด่าก็บุญแล้วข่อยว่า
โอ้ โดยแม่นแหละ
บ่แม่นผู้นั้นบ่จักจะฮ้อนโตแหละ
เออ
ฮะ
บ่แม่นผู้นั้นบ่จักก็ว่าแชทมาฮ้อนโตแล้วว่ะ
ผู้ใด
ผู้ที่ว่าแชทมาว่าอิจฉาเจ้ากับตุก้อนนั่นแหละ
บ่มีสองคนหนุ่มมีแต่หนุ่มไทยเบิดแต่
อืม
โอ
คนละจังหวัด้
โอ
คนหนึ่ง้
กับบ่น่าสิแบบว่า เว้าแต่กันถึงขนาดนี้เลยกับบ่น่าจะห่วงขนาดนี้เพราะว่า
โอ้
ระหว่าง สาวหล้าน้อย กับเจ้าก็บ่ได้
บ่ได้เป็นหยังกันหั้นนะ
เป็นหยังกัน
บ่ได้
เออ
บ่ได้มีการหมั่นหมายบ่ได้มีการ
เป็นหยังกัน
อ้าว
ว่า มาจามอีหยังทั้งสิ้นเนาะแค่
บ่
คำว่าโอนเงินโอน
คนคุยธรรมดา
แค่
คำ
แม่นแม่น
คนคุย
มาข้อย
แม่น
ธรรมดา
สิให้เจ้าข้อยสิมัดจำเจ้าไว้แม่น
คันว่าทุกเดือนทุกเดือนเพิ่นโอนเงิน
ให้เจ้าใช้
อืม
ให้ให้
บ่ขาดมือเนาะ
อืมบ่ให้
ใช้
แม่นแหละ
คันข่อยคุยกับคนอื่นก็ผิดเขา
เออก็ผิดแล้ว
แม่น
แม่นแม่นแม่น
ตอนนั้นเพราะว่าเจ้า
เพราะว่าข่อยมีเขาอยู่แล้วยังไปเปิดใจเอากับ
แม่น
แม่นแม่น
คนอื่นหั้นนะไปเปิดใจหาคนอื่น
เออเพชร
แม่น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 
โดยที่เขาส่งเงินส่งคำให้ตลอดหั้นนะ
อันนี้บัดเช้าลาน้อยบัดโสดล้านเปอร์เซ็นต์แม่นบ่
ข่อยประชดบัดนี้
โอ
แม่น
ยังบ่ได้มีไผ้จับไผจองหั้นนะ
นี่
โอ
ยังบ่มีไผเป็นเจ้าของหัวใจ
้
แล้วก็ยังบ่ได้เป็นของไผ
เออ
แม่นยังบ่ได้เป็นของไผ
คือตู้ไพ่คุยกับอันตู้ก้อนบอกว่าผู้สาวมึงนี่กูเอาเด้อข่อยบอกว่าข่อยโสดตู้ไพ่ข่อยบ่ได้เป็นของไผข่อยบอกว่าผู้ใดมีเงินแต่งข่อยผู้นั้นเป็นผัวข่อยข่อยบอก
แม่น แม่นโอ้ย
คันข่อยสิเอาได้
แม่นแหละ
อันนี้ข่อยยังบ่อยากได้
บอกว่าโสดโสดเนาะก็โสดเลยคนนั้น
เพราะว่าเฮาก็ต้องเบิ่งซะก่อนแม่นบ่
โดย
บ่แม่นสิว่ามีคุยแล้วเอามีเงาแล้วคุบเฮาก็ต้องเบิ่งซะก่อนว่า
อื ม
เขาดี
เนาะ
แม่น
บ่เขาเป็นแบบใดหั้นนะ
จำไว้ว่าพร
แม่น
จำไว้เด้อผู้ชายทุกคน
โดย
บ่แม่นนั่นใด
คำคม
บ่แม่นสิว่ามีคุยแล้วเอามีเงาแล้วคุบเด้อผู้หญิงเห็นว่าเป็นแม่ห้างกะ
คำ
โอ
บ่ได้ห้างคือกะท้อเด้อห้างมีความหมาย
้
บ่ได้ง่ายคือว่าท่านเนาะ
ห้างก็ห้างมหาเสน่ห์หั่นบ่มันบ่ใช่คือตะพังเช
โอ้
แม่
หั่นบ่โอ
ห้าง้ห้างป้ายแดง
ย นี่คักๆๆเออ
มันช้างมันแปลงคือเขาว่าอันใดเนาะ
โอ้
การที่ว่าเขาเป็นห้างเป็นหมายย้อนหยังมันบ่ได้บ่งบอกว่ามีผัวหลายคน
โอ
มัน้บ่งบอกว่าเขาได้ผู้ชายที่มาครอบครองเขานะมันเป็นคนบ่ดีเขาก็ต้องเลิกกัน
เออแล้วเขาเจ้าเลยปะเนาะ
แม่นแม่นเขาเจ้าเลยปะ
ก็ต้องได้ปะก็ต้องได้เลิก
แม่นแม่น
แม่นแล้วครับ
แม่นแหละ
คนเฮามันไปกันบ่ได้แม่นบ่
บ่ปะมันก็อยู่กันไปบ่ได้แม่นบ่
แม่น
คนเฮามันไปกันบ่ได้อยู่กันแล้วบั่นทอนจิตใจไผที่อยู่นำหัวแตกเจ้า
แม่น
แม่น
แม่นแหละ
คันว่าได้ผัวดีไผสิอยากปะแม่นบ่
แม่นคันได้ผัวดีบ่มีไผดอกอยากเป็นห้างเป็นหมาย
บ่มีไผดอกอยากเป็นห้างเนาะ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
บ่มีไผดอกอยากเป็นมือสองมือสามถามแน่ในโลกนี้บ่มีบ่แม่ห้างแม่หมายบ่แม่นสิมีแต่ข่อยผู้เดียวได้
แม่นแม่น
โอ้
แม่น
มีหมดทุกบ้าน
ยคนว่าถึกแหละอันนี้เนาะ
หลายหลายหลายโอ้ย
เออ
นับจนบ่คู่
กินใจอะลี
อืม
พี่น้องเอ้ย
ผู้ใดก็เป็นห้างเป็นหมายคือกันแต่มันบ่ได้บ่งบอกว่าที่ผัว จักผัวจักผัวมันบ่ได้บ่ง
ประมาณแต่ไม่ห่างได้พอห่างก็ไม่ได้
แม่นพอห้างก็ยังมี
แม่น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 
พอ
เพราะว่าเจ้าบ่ดีเขาจังบ่เอาเขาจังบ่ร่วมชีวิตไปนำเจ้าคันเจ้าดีเขาก็
แม่น
อยู่ไปจนเฒ่าจนแก่กับเจ้าแม่นบ่
แม่นแหละ
ถึงว่าเจ้าสิแต่งได้หรือแต่งบ่ได้ถึงว่าบ่มีเงินแต่งก็ยังไปอยู่นำนะ
แม่นๆๆๆ
เออ
คันมักข่อยสิบอกให้
แม่นแล้วอันนั้นมัน
แม่นแหละ
สละใจข่อยได้
ความพึงพอใจนะเฮาเนาะ
ความพึง
มันขึ้นกับคนพอใจถึงบ่มีค่าสินสอดจักบาทข่อยก็ยังสิเอาเจ้าเฮ็ดผัวคือกัน
อ้อ โอ้
โอ้
โดยๆ
อ้าวคันว่าเจ้าใจแท้
แม่นๆๆๆๆ
คันว่าข่อยฮักอหลีใด
อันนี้เป็นความสาระน้อยทุก
เออ
มันบ่ได้แม่นว่า
คน
คันเฮาอยู่นำน่ะมีความสุขเนาะ
บ่แม่นสิว่ากูมีเงินแต่งมึงกูอยากทำยังไงก็ได้แม่นแหละคันกินขี้ก็บ่แม่นกินข้าว
โอ้
จักปล่อยไปจักด่าอยู่ไผสิอยู่ได้
ข่อยบอกตรงๆเลยโอ้
แม่น
แต่งหลายก็บ่ได้อยู่ได้ข่อย
แม่น
ถึงว่าสิแต่งหลายก็บ่ได้สะออนดอก
โดยแม่นแหละ
อยู่แบบมันมี
ถึงว่าแม่น
คำเว้าเสียบแทงเนาะ
โอ้
สารพัดต่างๆนานาไผสิอยู่ได้
เออ อยู่แบบลำบากใจสิซะเนาะ
แม่น
คืออ้าวคือข่อยได้ผัวที่ผ่านมาเว้าง่ายๆ
แม่น
โอ้โดยๆ
ซะข่อยก็ได้หนุ่มไทยคือกันจังหวัดร้อยเอ็ด
โอ
โอ
โอ้
้
้
ไปอยู่
ยร้อยเกินอีหลีบัดนี้ฮะ
ป๊า
จังหวัดร้อยเอ็ดแต่มันร้อยเกินข่อยก็ได้หนุ่มไทยข่อยก็คิดว่า
อัน เกินก็เกินน้อยเดียวดอกเกินเพียงแต่หนึ่ง
เกินเกิน
เออ
เกินหนึ่ง
เกินหนึ่งเดียวหนึ่งมันถามว่าใจมันเกินชงบัดนี้
ก็แม่นเกินไปจัก50นี่แฮงคัก
เอ็มร้อยเลยบ่
เออ
ข่อยก็เคยบ่แม่นว่าข่อยบ่เคยได้หนุ่มไทยเนาะแต่ว่า
เปิดพารุ่นโชคเลยนะเป็นอันนี้
เนาะ
ข่อยโสดมาก็โสดมาย้อนว่า ใส่เกิบบ่ถูกคู่
อืม
มันก็อยู่กันบ่ได้หั้นนะ
แม่
แม่น
น
ท้องอ่อนกิ่งน้อยกิ่งใหญ่นะเนาะ
แม่น
เออ
แม่นเหมือนที่เพิ่นว่า กูแต่งมึงแล้วกูจะทำยังไงก็ได้โอ๊ยข่อยบอกข่อยบ่ได้กินขี้เด้ข่อยกินข้าว
อ
เออเพิ่นเว้าว่า
ื ม
พ่อแม่ข่อยเลี้ยงมายังบ่ได้ข่มเหงข่อย
แต่งแล้วว่าสิเฮ็ดแนวใดก็ได้แม่นบ่โอ้
โอ
แบบนี้หั้น้นะ
โฮ
โหดแท้นะ
โหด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 
โอ้
เนาะ
เฮาไปอยู่นำแบบว่าเฮาผัดมักแท้เนาะคิดว่าเพิ่นฮักเพิ่นมักเพิ่นมาแต่งเอาเรือนฮอดชานใด
โหดโพดเว้า แม่นแหละ โอ
โอ
ก็คิดว่าเพิ่นจริง้เพิ่นจังเนาะ
้
คิดว่าเพิ่นจริงเพิ่นจังแต่ว่าพ้อกันกับพ้อทาง YouTube เห็นก็เห็นทาง YouTube
โอ
แต่ว่า
้
พอมาเอาแล้วเพิ่นบ่ให้ YouTube ถ่าย
โอ
ตอนมามัดแขนก็บ่ได้ฮู้เลยเนาะ
้
บ่มี
เอาแบบเงียบๆแบบสายฟ้าแลบเลย
ไผฮู้ แบบเพิ่นมาผู้เดียวพี่น้องปองปายเพิ่นบ่ได้มา
โอ
บ่เป็นห้ยังเพิ่นจังมาผู้เดียวที่จริงน่ะเพิ่นยังบ่ได้เลิกกับเมียเพิ่น
โอ
เอาแล้
้แสดงว่า
แต่ว่าเพิ่นอยากได้
ว
มีเมียเนาะอยากได้สอง้
สองคน โอ ยเนาะแนว
บ่
โอ
นั้น
นั่นแหละ
ฉัน้มาเป็นอันนั้นในใจอยากได้ทั้งสองฉันมาโหดแท้นี่ โอ้
เกินไปน่ะเนาะ
สำดอกรักดวงมาลา
อันนี้บ่แม่นว่าข่อยบ่เคยได้ผัวเนาะ
โพดโพ
ก็ข่อยเคยได้ผัวมาแล้วข่อยเคยเจ็บมาแล้วนั่นแห
อืม
โอ้
ละเลยเฮาก็เลยแบบสิหาไผมาเป็นคู่ชีวิตก็ต้องเบิ่งซะก่อนหั้นนะ
ถือว่าสองคนแล้วรับบ่ได้เด้อบาดนี้เนาะ
ข่อยรับบ่ได้เด้เขาด่าเด้
แม่นโอ้แม่นๆๆๆๆ
บ่แม่นว่าเขาบ่ด่าเด้แม่นอยู่ผู้หนึ่งอยู่หนองคายเนาะผู้หนึ่งอยู่นำยังลงเขาก็ด่า
โอ้
เขาด่าว่าอีลาว อีพ่อแม่ไม่สั่งสอนอีกะหรี่อีแย่งผัวเขากูจะรู้เลยเพราะมึงบ่เขียนใส่หน้าผากผัวมึงไว้ว่าผัวกู
เอ้า
อื
เอา
ของแนวหนุ่มไทยเว้าว่าเลิกกันกับเมีย4-5
ม
ปีแหละอ้าวเขามาจีบเนาะเขามา
โอ้ บ่
เรียบร้อยเนาะ
บอกว่ายัดใส่หำคือบ่าวพอดเนาะมันสบายเออ
ก็บอกว่าใส่หำเพิ่นบ่ใส่
ก็ว่าอาจเอาหยัดใส่หำคือข้อยนี่จบแม่นบ่
หรือว่าขายไปแล้วบ่หำน่ะ
แต่ว่าคือเขาประกาศขายหาอาณาชื่อหำบ่
ฮะ บ่ได้ถือมาจะบ่เห็นบ่เฟซเขาประกาศว่าขายหำ6ล้านบาทนะ
คือว่า ปอ
สองหำกับ12ล้านบาทแล้วเจ้าไปหาใช้ได้
หน่วยละ
ทำเป็นราคาได้ทุกมือได้
หน่วยลบ
หน่วยละ6 ล้าน
เดี๋ยวนี้หำเป็นราคา
คู่หนึ่ง 12 ล้านบาท
โอ้มีขายหำแม่นบ่
เขา
มี
แต่บ่รู้ว่ามันเป็นความจริงหรือบ่เป็นความจริงแต่ผู้ข่อยบ่มีผัวนี่บ่มีหำขาย
เออ
อืม
ตายแล้วต่อไปนี่คำไผได้เมียเมียจะไปขายหำ
โอ้ย หนุ่มๆไทยต้องทำใจไว้เด้อมือได้หาเงินให้สาวหล้าน้อยบ่ได้แล้วมันละเอาขายหำเซ็ตโลดเจ้า
ข่อยหำอันข่อยขายหำเลิกกันนะหาเงินได้ข่อยบ่ได้
อืม
เออ อย่าว่าป้าครับป้าครับนะจ๊ะ
ถือว่า มักแต่บ่าวรุ่นใหญ่ๆเนาะเนาะโอ้ อันนี้ก็เป็นความชอบส่วนบุคคลคืออัน
เอาคนเฮามันก็มักบ่คือกันเนาะ
สาวหล้าน้อยแล้วเว้า มันมักบ่คือกันเนาะ
มักบ่คือกัน
บางคนก็มักใหญ่บางคนก็มักน้อยทุกคน
บ่ โสดมา3 เดือนนี่พอดีช่วงหนาวเนาะ
แม่
ห่วยผ้าห่มกะคนก็บ่มีแม่นบ่
บ่ได้
มันลดอดบ่ได้เนาะแม่นบ่
พวกเจ้าถือผ้าห่มมาข่อยนำเด้อมื้อหน้ามาคันบ่ได้ผ้าห่มเจ้าจะมา
เอาแล้ว แสดงว่ามันต้องผ้าห่มกัน
ผ้าห่มก็บ่ได้ผัวก็บ่ได้เจ้าจะมาบัดฮะ
แม่ต้องเอาผ้าห่ม
มื้อนี้มื้อสุดท้าย
เสร็จทุกคนเลย
เซ็ตโลด
เสร็จเลย
เราว่าคันบ่ได้ผัวนี่ห้ามมาเด็ดขาดเราว่าเออ
เอาอยู่นี่แหละบ่เมื่อเลย
ก็ซั่นซุมเจ้าอยู่นี่เลยบ่ต้องเมื่อ มันจะบ่ยากเนาะ
สงสัยสิบ่ แม่นสงสัยสิบ่เมื่อและล่ะรับบ่ให้มาคันเมื่อแล้วล่ะ อยู่ลกหญ้าลกหยังไปจังซั่นล่ะเฮาก็ได้
เออมีไห้มีนาอยู่
โอ้
ก้องอ้ายมาสี่คนได้เนาะ
อ้าวแม่นล่ะ
น่าเห็นบ่
คำว่าสี่คนเนาะบ่ง่ายเด้
เออ
โอ้
ปฏิ
ย
ให้หน้ามนเลือกคนใดติ
เออ
บ่ได้เลือกแล้วเอาเบิดสี่นี่นะ
อืมในใจอยากได้หมดซี่แม่นบ่
เอาหมดสี่เลยบาดนี้ เออ
ข่อยบ่มักเลือก
เออ โอ้
เจ้าก็เบิ่งในขนาดตู้ก้อนกับตู้พายข่อยก็ยังสิเอาเบิดสอง
เอาแล้ว เดือดอะไรอันนี้
ก็บอกว่าข่อยบ่มักเลือกแต่ว่าคันข่อยเอาแล้วข่อยเอาเบิดสองคันข่อยบ่เอาแล้วข่อยบ่เอาจังว่า
เออ บ่ บ่ให้เสียใจเมื่อเลยบักอายะก็สองเท่าเด้
คันบ่เอาแล้วบ่เอาจะคนเนาะ
เออ
เออ
ข่อยบ่ให้เสียใจคันเอาข่อยก็เอาเบิดสองคันจุเจ้ามานี่ก็คือการเอาก็เอาเบิดสี่นี่
อ่า
บ่คันเอาผู้หนึงปะผู้หนึงก็สิเสียใจอีกแม่นบ่เออต้องเอาหมดเลยสี่คนป้าโต
ข่อยบ่ได้เอาอีกผู้เดียว คันข่อยเอาผู้หนึ่งปะผู้หนึ่งเจ้าหน่อยข่อยก็สิปะอีกข่อยก็สิไปเอาผู้หนึ่งอีกข่อยแล้วเอาเบิดสอง
บ่
โอ
บ่คันเอาสี่คนนี่กะไหวบ่
้
สี่คนข่อยก็ไหว
เอาแล้ว มันสิเก่งไปได้เนาะเออ
เจ้าสิร้อยส่ำใดเจ้าสิเก่งปานใดข่อยถามหั่นน่ะ
เอาแล้ว
มาสี่คนข่อยก็เอาเบิดมาสอง
บ่
เสร็จบาดนี้
คนข่อยก็เอาเบิด
โอ้ โอ้ เธอว่าโหดโหดโหดบ่เจ้าบ่ย้านบ่อันพ่อใหญ่ก้อนนั่นแปดเถื่อได้
ย่านเห็นพี่สังข่อยให้12
เอาแล้ว
เอาเลย โอ้ยสารนี่นะ
โอ้
โอ้ทึก
มีพี่จังย่านเนาะ
เจอ เจออย่าขอเล่นกับของใหญ่เจ้าใหญ่
เออโอ้ยทุกคนได้เจอของแท้เนาะ
8กับ 8กับ12อันใดเก่ง
ว่าเจอของแท้ทุกคนในเบิ่งดู
เออ กินข้าวแรงแล้วนี่นะแปดเถื่อเลยได
โอ้ย
ก็สิบอกให้
ตู้ก้อนได้แต่8เถื่อสาลาน้อยประวัติ12อยากได้12เซ็ตบาทเลย
สู้ไหวบ่สู้ไหวบ่บัดนี้นักถามเหรอสู้ไหวบ่เจ้าฮะ คันสู้บ่ไหวแล้ว เรียบร้อยเลยนี่นะโอ้โธ่ ถือว่า12นี่สบายแม่นบ่สาระหน่อย
เก่ง เขายังบ่ทันเนาะของไว้
โอ้ย อีกบ่นานกะทัน
เปิดตลาดตั้งใหม่นะ
แม่น
ไทยเป็น
บ่ทันนั่น เดี๋ยวนี้กับเมื่อนะเขาเจ้าก็คอยสืบเบาะแสไปมันหาสิมีโอกาสได้ทันน่ะนะ
จำข่อยอาหาผัวแม่นบ่บ่ได้มื้อนี้ก็มื้อหน้า
เพราะว่า แม่น แม่นซำเจ้าหาผัวนี่ล่ะ
แม่นแม่น
คำบ่ได้ตู้ก้อนก็เอาตู้พายคำบ่ได้ตู้พายก็ไปเอาตู้อื่น
โดนแหละเจ้าหาผัวกันโดนเลย
มาเท่านั้นล่ะ
มีจักตู้ด้วยเนาะ
มีจักตู้
เขาไม่ได้ตู้อื่นก็ไปเอาตู้เสื้อผ้าบ่เอา
อ้าว
เออ
มาไว้ใส่เสื้อผ้า
ไปหามาแล้วเด้อตู้เสื้อผ้านะเด้อคำบ่ได้
ตรงนั้น
อ๋อ
ตู้ได้ก็ได้
สงสัยจะได้อันชื่อเตาอบ <laughs> ว่าเพิ่นหนาวแฮง
สิชื่อหยังเด้มาให้ทีนี้
พัดลมอายฮ้อนแล้วบัดนี้จะได้พัดลมอายฮ้อนแล้วนะ
มีบ่
เออมีแล้วจะได้สั่งมาแต่จีนมาแล้วให้มัน
มีแต่เตาและกอก
โอ้
โอ้ สาระน้อยก็
ปืนอากาครบมือ
มีสติอะไร
โย
เวลาเขามาตัวก็ให้มีสติอะนะเจ้าน้อยผันเลอ เลอมันย่างผ่าเข่าตัวเองกันนะ